คิวคะนี่คือเป็นการสอนเดินแบบ
การเดินแบบนะครับการเดินแบบผู้หญิงยังไงอ่ะคุณชาไทยท็อปบริไฟแนนซ์จะเป็นคนอธิบายนะครับพูดดังๆครับ
ส่วนผู้หญิงนะครับจะเป็นการเดิน over line คือเดินเท้าสับเป็นเท้าไขว้นั่นเองนะครับส่วนผู้ชายเดิน on line นะครับปลายเท้าตรงนะครับถ้าพูดภาษาอีสานเข้าใจคือย่างย่างเท้าซับเท้าไขว้นะครับผู้ชายเอ่ยว่าย่างปลายเท้าตรงย่างตีนตรงเลยครับผม
ครั้งแรกที่ทั้งสองจะได้เดินแบบในวันที่หกเพราะในชีวิต สี่สิบ กว่าปีมาเพิ่งเคยเดินแบบเป็นครั้งแรกค่ะ ครับ นะอ่าเดี๋ยวคุณชาไทยเดินให้ลุงพลดูก่อนนะ
คำว่าเดิน on line ครับคำว่าลายคือเดินเป็นลายของตัวเอง
อ่าต่อไปส่วนผู้หญิงนะครับ
ส่วนผู้หญิงจะเป็นการเดิน over line นะครับเดี๋ยวดูแบบ พี่อุ๊บเลยนะครับ over line คือเดินเท้าสับเท้าไขว้นะครับเป็นสำหรับผู้หญิงครับ สายตามองตรงศีรษะตรงเวลาเดินแอนอกเผยไหล่เวลายืน pose เขม่าท้องนะครับแล้วก็เวลาเดินมือจะอยู่ข้างลำตัวของเรา
ไปก่อนอ่าไป
โอเคเดิน on line โอเคครับเดินสร้างไปสายตามองตรงปลายเท้าตรงเดิน on line ยืน pose นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสองสามถอยหลังทิ้งสายตาไป
เก่งมากเออลุงพลเร็วมากอีกรอบหนึ่ง
ไป
ต่อไป
จับ pose นิ่งๆนะ
อ่าป้าแตนอ่ะป้าแตนป้าแตน
นี่นะฮะผู้หญิง ปลายเท้าที่เขางอครับอ่า ข้างไหนได้หมดเลยครับโอเค เอาข้างที่ถนัดแล้วก็
ผู้หญิง
อ่าครับก็ยืดตัวขึ้นแบบนี้
ลุงพลคะลุงพลถามนิดนึงค่ะรู้รู้สึกยังไงว่าชีวิตมาถึงจุดนี้ว่าต้องเดินแบบแล้วค่ะพี่
ก็ไม่คิดอะไรมากมายครับ
เดินอย่างเดียว
เดิน
เดินเลย
อ่ะไปป้าแตนเดินอ่ะ
เราไม่เนี่ยพาเดินเดิน
อ่ะชาไทยเดิน
หนึ่งสองสามไป
ปล่อยมือป้าแตนเราเดินปล่อยมือ
ทิ้งสะโพกด้วย
ป้าแตนปล่อยมือ
มืออยู่ข้างลำตัว ครับอ่า
เดินไหม
โอเคแล้วก็อ่าฉีกขาแล้วก็โอเคสไลด์มือขึ้นมาหักข้อมือลงแล้วก็ยิ้ม หนึ่งสองแล้วก็ทิ้งสะโพก โอเคเขาเรียกว่าเปิดเท้าหนึ่งสองเก้าก้าวขามาข้างหน้า
ตรงตรงมาดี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 กลับมาเท้าเอวอันนี้เดินมาเสร็จเลยอ่ะโอเคหนึ่งสองสามไปเดินพร้อมกันเลยอ่ะเดินไปพร้อมกันเอาไปเลยพร้อมกันเสร็จแล้วพอปลาเสร็จแล้วหมดแล้ว โอเคแล้วโพสเสร็จ
ปุ๊บเวลายืนโพสนิ่งแล้วหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยนกลับพร้อมกันเลยไปเลยฮะ
โอเคอ่ะเสร็จแล้วครับ
ลุงพลยากไหมคะเดินแบบ ยากไหมคะ ยากมาก
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
บอย บอย กำลังบอกผู้ว่าผู้ว่าแล้วของ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
อยู่มามาดีเนี่ยการการการ
พี่อุ๊บพี่อุ๊บเชิญค่ะพี่อุ๊บ
นี่คือไปไหนคือไปงานต่อ กลับไหน
ค่ะไปค่ะ